เปิดโทรศัพท์เบิ่งแน่ตุ้ย
อิหยัง
เปิดโทรศัพท์ ขาปิดจมูกนี่บ่ป้า แม่ตุ้ยเด้ ลูกแย่งของข่อยไป ขาปิดจมูกมาเนี่ยค่ะ ลูกวันหยุดเมาเนี่ยอีหลี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่หนึ่ง สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่องไลฟ์สดช่องพายผู้ชายน้องเนเปียนะคะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่คะ
แต่ทางทิศใต้ยังว่างอยู่นะครับเพราะว่ามุมทิศเหนือเปียกแน่นอน
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ
ฉะนั้น แขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านทิศใต้ช่วยขยับไปทิศใต้อีกทิศหนึ่งก็ได้นะครับ
เข้ามาส่งกำลังใจ ใจนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครอบครัวน้องเนเปียนะคะก็ได้มาร่วมสวดอภิธรรมนะคะ
ไม่เปียกแน่นอนนะครับแต่ว่าทางทิศเหนือเปียก นะครับ
คืนสุดท้ายนะคะ ส่งน้องฟีล์มนะคะกลับไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ
ครับหลบฝนเอาเองนะครับเพราะว่า
คุณพ่อคุณแม่คะ
ช่วงนี้ทุกวันเลยนะครับถึงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มฝนฟ้าก็จะตก
ค่ะวันนี้คนก็เยอะ อ่าเยอะกว่าทุกๆวันนะคะเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่จะ
เป็นประจำนะครับฉะนั้นก็ขยับไปทางทิศใต้นิดหนึ่งนะครับทางคณะบัญชีก็คงจะได้ขยับเหมือนกันดูดูท่าทาง
ร่วมสวดอภิธรรมนะคะส่งน้องนะคะ คุณพ่อยับไปลูกถือเก้าอี้ไปน้ำ
ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังมาถึงที่อยู่ด้านนอกนะครับหลบหัวหลบฟ้าหลบฝนอยู่ ตรงไหนก็ ขอเชิญนะครับเวลาก็ใกล้เข้ามาทุกขณะ จึงขอประกาศแจ้งให้ท่านได้รับทราบกำหนดการนะครับคือหนึ่งทุ่มโดยประมาณ นะครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่หนึ่งท่านนะคะ
ครับ กำหนดการของทางพระคุณเจ้าที่จะมาร่วม สวด พระอภิธรรมในวันพรุ่งนี้เพื่อ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สองท่านค่ะ
ทำการฌาปนกิจศพของน้องฟิล์มนะครับหรือนางสาวนิชบาสารงามคาดว่าจะมีประมาณยี่สิบห้ารูปนะครับพระคุณเจ้าในวันพรุ่งนี้ ฉะนั้น ทาง กระผมในนามตัวแทนของเจ้าภาพ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สองท่านค่ะ
จึงขอเรียนแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าพระคุณเจ้าที่จะมาร่วม
ตอนนี้ฝนพายุเข้าแบบแรงมากเลยนะคะ
งานชนะกิจ
ตอนนี้ก็รอสวดอภิธรรมอยู่นะคะสวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่หมูสวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสวัสดี
งานฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ จะ มีประมาณ ยี่สิบห้ารูปด้วยกันนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน
ฉะนั้น กำหนดการสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วค่ะแม่แม่คะนะคะที่มาร่วมสวดอภิธรรมนะคะ
พ่อแม่พี่น้อง มีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลหน้าเมรุ
พรุ่งนี้ก็ นะคะส่งน้องฟีล์มนะคะกลับไปเป็นนางฟ้านะคะอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะนะคะ
ก็ขอเชิญนะครับ ใส่เอา มาลงรายชื่อของท่านกับทางเจ้าคณะบัญชีได้เลยนะครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะแทนกราบขอบพระคุณแทนพ่อไม้นะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามา
เจ้าคณะบัญชีพอลงชื่อท่านเสร็จท่านก็จะมอบซองขาว
นะคะมาส่งกำลังใจนะคะให้ครอบครัวพ่อไม้นะคะเข้ามาร่วมสวดอภิธรรมนะคะ
ซึ่งเป็นซองเปล่าให้กับท่าน หนึ่งซอง ท่านก็เก็บเอาไว้เมื่อถึงกำหนดในวันพรุ่งนี้นะครับท่านก็เอาจตุปัจจัยใส่ซองให้
ทางออนไลน์นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะทุกท่าน
เป็นที่เรียบร้อย เมื่อถึงเวลาพิธีกรก็จะเรียกขานชื่อของท่าน
ตอนนี้อ่ะ
จากนั้นท่านก็ลุก
พระสงฆ์ท่านกำลังทยอยมานะคะทั้งหมดยี่สิบห้ารูปนะคะ
ไปนั่งต่อหน้าพระคุณเจ้า แล้วก็หยิบซองที่ท่านเตรียมเอาไว้นะครับถวายให้กับพระคุณเจ้าในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ
บรรยากาศในงาน
ช่วงนี้ก็กำหนดการก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็คงจะไม่เป็นไรมั้งนะครับเพราะว่าฝนฟ้ากำลังตกอย่างแรงครับ ก็หากขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ขอกราบประทานอภัยแทน
หนูไม่มีขากล้องก็จะแบบเวียนเวียนหัวลายลายตาหน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
คณะเจ้าภาพด้วย นะครับเพราะว่าฝนฟ้าตกอย่างนี้นะครับทำการอะไรมันก็ขลุกขลักไปหมด
ตอนนี้ฝนตกแรงนะคะ
นะครับ มันเป็น ของธรรมชาติ
ที่ไม่ใช่ญาติแต่เสียใจสะเทือนใจมากเสียดายใช่ค่ะ
ที่ซึ่งเราห้ามกันไม่ได้เลยนะครับว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง
นะคะโอ้เห็นน้องแบบ
มันก็ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ
เห็นน้อง ทุกอาทิตย์เลยนะคะมา
ช่วงนี้
นะคะถ่ายวิดีโอกับคุณพ่อเนาะอยู่บ้านยี่สิบหลังนะคะเห็นกันทุกอาทิตย์เลยนะคะหนู
ก็นั่งรอพระคุณเจ้าจาก สำนักสงฆ์ป่าหนองพยอมของเราไปก่อนนะครับ
แบบมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็แบบ
ส่วนจะทำพิธีตอนไหนก็
หดหู่แล้วก็สะเทือนใจมากๆค่ะแม่ตุ๊กค่ะ
แล้วแต่ความเหมาะสม นะครับเพราะว่าฝนฟ้ากำลังแรง ลมก็แรง
ฝนตกแรง
หาที่หลบ ฝน ให้กับตัวท่านเองนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโปรดทราบตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างแรงถ้าขยับได้ ก็ช่วยขยับไปทางมุมที่ใต้นะครับมุมที่ใต้จะป้องกันลมฝนได้ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเต็นท์ก็คงจะเปียกบ้างอะไรบ้างก็เป็นธรรมดานะครับช่วงนี้กำลังแรงเลยนะครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สองท่านค่ะ
เป็นไงร้านค้าขายดีบ่ โอ้ก็ไปเรื่อย หลายคนเนาะว่าที่มือ ๆมือมือละสามพันสี่พันเลย ดีแล้ว ของของ
อืม
นี่เขามา ว่า แต่ว่าผมเลือกอาชีพนี้ มันบ่ค่อยมีตัวอย่าง มือหนึ่งกิน กินราคาตรง เกือบสองพัน
ค่ะ
ค่าส่งหมายถึง เอ่อเอาค่าส่งลูกค้าเก็บไปเงินว่าเวลาเขาไปส่งจริงๆก็สามถุงบางที ทั้งกองตี แล้วมาแจ้งลูกค้าไป
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สองท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ส่ง
ที่
เอา
เข้ามา
แล้ว
นะคะ ร่วมส่งนะคะ น้องฟีล์มนะคะสวดอภิธรรมคืนสุดท้ายนะคะน้องฟีล์มนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
ค่าเนี่ย สินค้านี่มันจริงๆมันเป็นของนอกแหละ แล้วเขาสั่งเท่าไหร่ ตัวแม่ของไอ้ โรงงานอยู่แถวแถวแถวบางปูแถวชลบุรีแถวระยองเนี่ย
รู้สึกแบบ หดหู่ใจมากๆเลยคุณพ่อคุณแม่มางานแบบนี้
มันจะเป็นโรงงานญี่ปุ่นประจำ
เหมือนบรรยายไปไม่ถูกนะคะ
โรงงานญี่ปุ่นเนี่ยเขา
คุณพ่อคุณแม่คะแบบ
สั่งของมาแต่นอกเจ้าของเขามาเองเลยแบบเขากับลูกค้า
หดหู่ใจรู้สึก ยังไงไม่รู้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่
ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไปวิ่งงานอยู่มัน อะไรรถยนต์นั่นเนี่ยเขา
ขนาดแบบเราแบบ
เขาจะตั้งชั่วโมงนะครับ สมมติว่า
ไม่ใช่ญาติพี่น้องเนาะ ยังรู้สึกหดหู่ใจขนาดนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
แต่ว่าเรื่องเขาจะตั้งชั่วโมงไว้ สิบชั่วโมง เขาถึงสิบชั่วโมงเสียบ่เสียเนี่ยเขาก็ปลดทิ้ง เพราะว่าค่ามันลดนิดนึงเลยครับ ค่ามันลดนิดนึงเขาก็ปลดทิ้ง เพราะ เพราะมันหลายๆเขาเขาก็ประมูลเป็นเป็นเป็นประมูล
ค่ะ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ
ขยะในโรงงาน
ฝนตกนะคะ
วันนี้เขาก็มีคนไปประมูลของเขาผมไปรับก็ เขาก็รับมาเป็นแผง คือมือนี้มันสบายหรอกมัน มันเทคโนโลยีมันทันสมัยไง
ค่ะ
เออแม่นครับ แม่นครับส่วนมากจะส่ง สมัยผมบุกเบิกใหม่ๆมันบ่ทันมี
ตอนนี้เราก็รอสวดอภิธรรมนะคะ
ต้องแล่น
รอ
แล่นมาท้ายรถแล่นเลาะแต่ว่ามันก็ดีอย่างมันได้ลูกค้ารู้จักลูกค้าคนเก่ารู้จัก
พระสงฆ์นะคะมาให้ครบนะคะ
อันนี้ก็มาเปิดร้านอยู่บุรีรัมย์มันก็สำบายแน่บัดนี้เขาบ่ต้องแล่น ลูกค้าก็แล่นไปเอาอยู่ร้าน มันมีเครื่องมือหลายตัวเครื่องมือพวกอะไรเครื่องตัดหญ้ากำลังจะมีแล้วล่ะเนาะ ไอ้ใบตัดหญ้าเนี่ย
พี่พอใส่รองเท้าก่อนลูก
มันเป็นของของแท้เลย ของของโรงงานฮอนด้า ไอ้ใบใบตัดหญ้าอยู่ไอ้ผมเอามาประมาณสองสามร้อยใบอยู่
พระกำลังทยอยมานะคะ
แพงแพง ใบตัดหญ้า ใหญ่ใหญ่